อะแฮม อะแฮม นี่ครับผม เห็ดปวกนะครับ ไม่ใช่เห็ดปลีกหรือเห็ดปู เห็ดปีดแป๊บแป๊บเห็ดปิ้ว <laughs> โอ้ย บัดนี้ลำจิบบอกครับผม นี่ครับ มันนี่กลับไป โอ้ย ย้อนยากครับผม ยากเวียกยากการจากงานนี่ละ จักยากแล้วได้บ่ดอก จักว่าจักที่กันครับผม นี่ โอ้ย มันบ่ได้แก้ของกัน มันเลยลิ้นพันกันเนาะ นี่ครับผม โอ้ย อยากได้เงินกันนำเขาละครับเนาะ ได้ไปหาแหย่ไข่มดแดงครับผม ก็ได้ไข่ด้วยล่ะ พอได้แก้อยู่ พอได้แก้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ครับผม และนี่ก็เป็นเห็ดปวกครับผม เห็ดปวกน้อย เห็ดปวกน้อย โอ้ย เป็นตาฮักครับ เห็ดปวกแค่น้อยระบาดเข้าวันเนาะ จะสีเสียเฮ้ยครับ โอเคนะครับเนาะ ไปจะแกงแซ่บเนาะ เดี๋ยวผมสิแกงแซ่บๆ จักหน่อยกับแจ่วโทรทัศน์กันนะ สวัสดีครับผม สวัสดี สวัสดี <laughs> หาไง สวัสดีพี่จับหำครับผม จับอะไรไม่จับไปจับแต่หำเนาะ พี่หายจากไรแท้ โอเคนะครับเนาะ สวัสดีครับผม วันนี้ โอ้ ไอเอกอะ โอ้ย นำมาถูกอยากหากินข้าวกับใบบักม่วงครับผม นี่ละ อหย่างวะ อันนี้แม่เป้งครับผม เฮ้ย หา สวัสดีครับผม สวัสดีตอนกลางเว็น <laughs> ประมาณช่วง 5 โมง 5 โมงเช้าโดยประมาณเนาะ ผมจำไม่ผิดนะครับเนาะ โอ้ย ว่าเป็นอยากครับผม บ่ได้กินข้าวเช้าอยู่นี่ นอนนอนนอนนี่ครับผม ไปเก็บเห็ด เอาไปแหย่ไข่มดแดงมาแล้วก็ได้ไข่นั่นไข่นี่ไข่หำไข่นี่ไข่หำ โอ้ย นี่ครับ ได้ไปแหย่มดแดงครับผม ได้ทั้งไข่มดแดงทั้งแม่เป้งทั้งเห็ดปวกครับผม เดี๋ยวผมขออัดเป็นคลิปวิดีโอสั้นนะครับเนาะ เดี๋ยววันนี้จะ